สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ทักทายเช้าวันเสาร์นะคะ ผ้าลายเชิง พื้นสีแดงเลือดหมูนะคะ เป็นไหมบ้านทอหกตะกอลายลูกแก้ว ผ้านุ่มมากทอแน่นเลยนะคะเชิงผ้าลายละเอียดยิบเลยนะคะ ลายปากกาตรอป แต่ว่าในรายละเอียดของการมัดลายเนี่ยค่อนข้างละเอียด เป็นปากกาตรอปกับต้นสนนะคะ เชิงผ้าก็มัดเล็กละเอียดเลยนะคะ สีจริงจะขรึมกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ ตรงพื้นสีแดง เก็บริมผ้าทั้งเชิงบนเชิงล่างนะคะ ทอปราณีตสวยงามผืนนี้เป็นฟืมไม้หน้าผ้า 98 เซนนะคะ ช่วงขอบบนก็มัดลายปราณีตนะคะ ลายเล็กๆ เป็นทรงของตรงนี้จะเป็นปลายของปากกาตรอปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นประดับประดาเป็นใบไม้ดอกไม้ไปนะคะ ส่วนท้องผ้าพื้นสีเลือดหมูเนี่ยก็ประดับด้วยดอกไม้นะคะ สีทอง 6 ตะกอลายลูกแก้วนะคะ เป็นไหมบ้านนุ่มๆ ผืนนี้น่าจะทอมาประมาณ 15 ปีนะคะ ท่านใดถูกใจผืนนี้ก็ทักทายมาได้นะคะ 3,900 บาท โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์โฮลภูมิสเรนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ